ดาราสาวลูกหนึ่ง คัมแบ็กวงการละคร ตอบชัดหายไปไหนมา3ปี อีกหนึ่งนักแสดงสาวลูกหนึ่งที่หายหน้าจากจอแก้วไปนาน อย่างแป้งอรจิรา ซึ่งตอนนี้เธอกลับมาใช้ชีวิตที่ไทยแล้ว และก่อนหน้านี้สาวแป้งก็ได้เปิดหน้าสามีไปแล้วไลโอเนลลี หล่อโปรไฟล์ดีทำสาวๆทั้งประเทศกรีดกราดกันสนั่นเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับงานในวงการบันเทิงของสาวแป้ง หลายคนคิดถึงผลงานการแสดงของเธอ ล่าสุดแป้งอรจิราได้เปิดใจต่อสื่อแล้วค่ะว่าตนกลับมารับงานละครอีกครั้ง เพราะเบื่ออยู่บ้านทั้งเหงาและเฉาคิดถึงเพื่อนในวงการ ซึ่งการที่ไม่ได้รับงานละครมานานกว่า 3 ปี หลายคนคิดว่าหันหลังให้วงการแล้วจริงๆไม่ใช่ เป็นเพราะก่อนหน้านี้ตนต้องบริหารอะไรหลายอย่างมากๆ ทั้งหน้าที่บริหารธุรกิจ ดูแลลูก และทำหน้าที่ภรรยา แต่ตนนั้นก็จะทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด